สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาชมผลงานของข้าวเจ้าหอมมะลิกขร้อยห้าของพี่วาสนากิ่งทองและพี่ชานวลสายที่ปลูกบนที่นาของยายทองมากิ่งทองที่บ้านม่วงหมู่ห้าตำบลแต้อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ซึ่งที่นาของเราเป็นที่นาที่อยู่ห่างจากถนนใหญ่ประมาณห้ากิโลตามบ้านนอกเขาเรียกว่านาถงค่ะนาถงหน้าธงเนี่ยนะคะมันไกลค่ะถ้านาที่อยู่ใกล้บ้านเขาเรียกว่านาบ้านค่ะนาบ้านถ้านาที่อยู่ไกลไปจากกว่านาบ้านนะเขาเรียกว่านาถงนะคะซึ่งของ Sayrung เนี่ยอยู่นาถงนะคะนาถงเนี่ยนาที่ติดถนนนะคะเขาจะได้น้ำเยอะนะคะจะได้น้ำเยอะแต่นาถงเนี่ยจะเป็นต้นข้าวที่ได้น้ำน้อยนะคะ Sayrung ก็ไม่รู้ว่าการที่ต้นข้าวของ Sayrung เนี่ยของพี่วาสนาเนี่ยของพี่สาว Sayrung เนี่ยนะคะได้น้ำน้อยเนี่ยเป็นเหตุผลหนึ่งที่เขาอร่อยหรือเปล่านี่ก็ไม่ทราบนะคะเป็นเคล็ดลับที่บอกไว้นะคะอันนี้เราปลูกที่นาถงอะค่ะได้น้ำน้อยมากเพราะว่ามันอยู่มันอยู่ไกลถนนมากเลยค่ะมันทำให้เราได้น้ำจากน้ำฝนอย่างเดียวเราไม่ได้น้ำจากที่แบบว่ามันตกในบ้านเรือนแล้วไหลออกมาเราไม่ได้ตรงนั้นปกติเวลาฝนตกอะค่ะมันไม่ค่อยตกที่ทุ่งนาเพราะทุ่งนาบ้าน Sayrung ศรีสะเกษมันแล้งค่ะ เวลาฝนตกมันจะตกชุกที่หมู่บ้านแล้วน้ำในหมู่บ้านก็จะไหลลงทุ่งนานาบ้านเนี่ยเขาก็จะได้น้ำเยอะแต่นาถงอะค่ะเป็นทุ่งนาที่แบบว่าฝนตกไม่ชุกฝนตกเบาบางได้น้ำน้อยนะคะเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าผลงานของข้าวกอขอร้อยห้าหอมมะลิข้าวเจ้าหอมมะลิกอขอร้อยห้าจะเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราหุงค่ะแตนแตนแตนเฟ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 นสวยงามมากค่ะคุณ คุณขางดงามมากค่ะข้าวขึ้นหม้อดีนะคะตอนแรกข้าวเนี่ย Sayrung ให้ดูมันอยู่ที่ระดับสามถูกปะมันขึ้นมาจนถึงแม็กเลยอ่ะขึ้นมาจนถึงระดับห้านะคะข้าวขึ้นหม้อดีนะคะเกือบเต็มหม้อเลยเห็นไหมอ่าข้าวเนี้ยหุงแล้วขึ้นหม้อดีนะคะขึ้นหม้อนะคะแล้วข้าวแบบสวยมากค่ะคุณ Sayrung จะดมค่ะ โอ้ยหอมมากค่ะคุณขาหอมมากอยากให้ทุกคนได้กลิ่นค่ะทุกคนดมค่ะดมทุกคนหอมค่ะ หอมมากๆเลยค่ะแล้วก็บอกเลยนะคะว่าเนี่ยค่ะนิ่มพอดีนะคะเห็นไหม นิ่มพอดีนี่เห็นไหมโอ้ Sayrung ใส่น้ำพอดีเป๊ะเลยค่ะนิ่มกำลังพอดีเลยค่ะ โอ้โหทุกคนค่ะ Sayrung จะ Sayrung ก็ไม่รู้จะถ่ายตอนกินให้ทุกคนดูยังไงเนาะแต่เอาเป็นว่าเราก็จะถ่ายให้ทุกคนดูตอนที่เราใส่จานนะคะถ้าทุกคนอยากกินนะคะทุกคนก็ต้องลองค่ะด้วยการที่โทรมาเลยค่ะโทรมาหา Sayrung ก่อนสิ้นเดือนมีนานะคะเพราะไม่งั้นนะข้าวเดือนเมษามันร้อนมากมันจะกลายเป็นข้าวเก่านะคะ ก่อนสิ้นเดือนมีนาคมโทรมาได้ตั้งแต่วันที่ Sayrung ลงโพสต์จนถึงก่อนสิ้นเดือนมีนาคมได้เลยนะคะ ข้าวเจ้าหอมมะลิกขร้อยห้านะคะศูนย์ หก หก ศูนย์ สี่ หก สี่ หนึ่ง เก้า แปดถ้าใครอยากทานข้าวอร่อยโทรมาด่วนเลยค่ะรีบโทรมาเลยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ